น้ำแร่กับน้ำเปล่าเขาดูกันยังไง วันนี้มาพิสูจน์ไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ขวดแรกนะครับผมมีน้ำอยู่ 2 ขวดนะครับ ขวดแรกเนี่ยเป็นน้ำเปล่า ขวดที่2เนี่ยเป็นน้ำแร่นั่นเองนะฮะแต่วันนี้ครับในการพิสูจน์เนี่ยนะครับเราจะมีน้ำยาทดสอบที่เรียกว่า Eriochrome Black T หรือน้ำยาทดสอบแร่ธาตุนั่นเองครับ การอ่านค่าไม่ยากเลยครับ นะฮะถ้าเกิดน้ำเปล่าเนี่ยค่าจะออกมาเป็นสีฟ้า ถ้าเกิดเป็นน้ำแร่เนี่ยค่าจะออกมาเป็นสีม่วงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยครับ ขวดแรกนะครับ ฝาสีฟ้าเป็นน้ำเปล่านั่นเอง ขวดที่2ครับ ฝาสีเทาเป็นน้ำแร่นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะหยดน้ำยาลงไปนะครับ1หยด 1หยด ลองดูนะครับ น้ำเปล่าค่าจะออกมาเป็นสีฟ้านั่นเอง นะฮะ ส่วนน้ำแร่ค่าจะออกมาเป็นสีม่วงนั่นเอง แต่วันนี้ครับหลายๆท่าน ชอบดื่มน้ำแร่นะครับ หลายๆท่านรักษาสุขภาพนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมมาเสนอทางเลือกให้ทุกท่านนะครับ เราก็ใช้น้ำเปล่าครับที่ไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับ แต่สะอาดนะครับดื่มได้เพียงแค่คุณสมบัติแตกต่างเท่านั้นเอง มาเทผ่านเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนครับ เครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนจะเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะใช้น้ำเปล่านะครับ เทผ่านเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดู น้ำจะไหล 20 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมง ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยเพียงพอต่อ 1 ครอบครัวแบบสบายๆเลย ลองดูนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กัน แก้วแรกคือน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุนะครับ ซึ่งผมเทผ่านเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีน เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนจะสามารถเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำได้จริงหรือเปล่าครับ ดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกัน เห็นไหมครับ กลายเป็นสีม่วง จากสีฟ้าเป็นสีม่วง พิสูจน์ได้ว่าเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำจะดีกว่าไหมครับ ถ้าทำน้ำแร่ดื่มเองที่บ้าน เพียงลิตรละแค่บาทเดียวเท่านั้นเอง